แลดู
โอ้โหเอา
เอา โตเหรียญเดียวมาเลย
ครับลุ้นอยู่ได้เลยค่ะพี่กวินใจเย็นๆนะ เฮ้ยโอ้โหได้แล้ว
อือหือออกมุมนี้ว่ะ
เย้
ไม่ครบ
คนคนเสื้อลาย
อือหือ
โอ้โหเอาเอา
เอา เอาแล้ว เป็นทีของเสือ โชคดีครับผม
อย่างน้อยก็มีโชคให้เราบ้าง
โอ้โห โอ้โห ทำอะไรวะ
ต้องให้ทางร้านช่วยแล้วแหละ เดี๋ยวมันออก
ไม่มีออกแหละ
เหรอ
เออลองกดตัวล่าง
อ๋อไม่ได้ไปเห็นผ่านกล้อง
เออเขียบ เอ้าลุกตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละอึ๊บ ยก เอาทีเดียวเลย เดี๋ยวมันหลุด
ที่แม่งของจริงว่ะ
มันจะพลิกกลับไปครับพี่เป้
เนี่ยเหรียญที่หก
เรานั่นแหละสวยเข้าขาโอ้โห
นี่ขนาดยังไม่เอาจริงอ่ะ ติดตามได้ติดตามได้เลยฮะ ขยุมคอแม่
อุ้ยโอ้โหอุ้ย
ต้อง
เฮ้ย
ต้องหนี
หนีบป้ายพี่
อ้า
อุ้ยสว
แน่นอนจริงอ่ะ
ยเย้
หมีก็เอานะท่านประธานเป้เย
ได้แล้ว
้
ยาวๆไป
อ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว
โอ้โหสบายไป
อุ้ยโอ้โห
เหรียญสุดท้ายเพื่อนๆดูที่จะได้ไหม
เฮ้ย
เรียบร้อย
เย้
เอ้ย เย่ปะ
เย้ได้แล้วภารกิจเรา ขอดู